ขอขอบคุณน้องๆทุกๆท่านที่จัดกิจกรรมวันคล้ายวันเกิดให้พี่นุชวันนี้นะคะ ขอขอบคุณ ทีมเมตตาแล้วก็น้องล่า แล้วก็โดยเฉพาะ ป้าติ๋มนะคะป้าติ๋มพร้อมครอบครัวน้องชมพู่น้องตีต่างที่เป็นแม่งานจัดหาเรื่องอาหารแล้วก็เค้กทุเรียนให้วันนี้ค่ะ ถูกใจพี่นุชมากเลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะชอบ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 ที่สุดเลยค่ะ happy happy กันทุกคนนะคะ
เกิดพี่นุชนะคะ ยังอ้อๆอยู่เลย ห้าสิบเก้าขวบ ขอให้พี่นุชมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆ ห้าสิบเก้าขวบสดใสนะคะ
เท่าไหร่นะยี่สิบห้าปีอ่ะเท่าไหร่นะห้าเท่าไหร่นะยี่สิบเก้าปี
ค่ะ ยี่สิบเก้าปี
เออยี่สิบเก้าปี
ขอให้รางวัลที่หนึ่งมานะคะ
ยี่
เ
ขอบคุณค่ะ
รัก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 
อ
รักๆนะคะ
ขอบขอบคุณพี่ติ๋มแล้วก็ครอบครัวพี่ติ๋มนะคะ
ที่ท
น้องที่ต่างชมพู่ด้วยที่ทำอาหารมาให้กินวันนี้ แล้วก็ดูแลเรื่องเค้กด้วยค่ะ ไปลอดตะเวนซื้อเค้กประมาณห้าเจ้าค่ะไปได้ค่ะ
ำอันนี้ของโปรดใครคะ
ของโปรดพี่นุชค่ะ
ทุกคนพี่นุชค่ะ วันเกิดได้กินทุเรียนทุกปีเลยนะคะ
ของโปรดของโปรดทุกคนค่ะของโปรดทุกคน
เอ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะโดยเฉพาะเจ้าของวันเกิดปีนะคะ จะมาทุกปี
ค่ะ
พร้อมกับป้าติ๋มค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะน้องล่า
เออ
<laughs> อร่อยไหมคะน้องล่า
แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าแซ่บ
ปาด หอมอย่างคักเลยหอมอย่างคักเลยก็จะหาซื้อได้นะคะเนี่ยที่ต่างกับชมพู่นะ
ใช่ค่ะ ต้องเป็นทีมงาน
ไปตะเวนหาซื้อทั่วเมืองท่าบ่อ
ต้องเป็นทีมงานคุณภาพเท่านั้นนะคะถึงจะได้แบบนี้
เออ <laughs> กรอบนอกนุ่มในค่ะ
เดี๋ยวชิมนะคะ
ลองชิมดิอร่อยไหม
เหมือนไปกินที่ระยองเลยค่ะ
นะคะเอาอีกคำหนึ่งค่ะ เอาอีกคำหนึ่ง ป้าได้ยินเสียง <laughs> ได้ยินเสียงกัดเลย <laughs> กรอบนอกนุ่มใน
มาถ่ายรูป
ถูกใจไหมคะ ถูกใจไหมคะถูกใจเนาะโอเค
ถูกใจมากค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เอ
มีความสุขมากๆนะคะ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ปีหน้าก็ยังขอกินอีกนะคะทุเรียน
หอมแก้มค่ะ ได้กินอย่างนี้อีกนะคะ
เอ
ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะพี่ติ๋มและครอบครัวนะคะ แล้วก็ครอบครัวเมตตาด้วยนะคะ แล้วก็น้องล่าด้วยนะคะ ที่จัดงานวันเกิดให้พี่นุชวันนี้เนาะ
ปิดเมืองหน้าบ่อแล้วค่ะตอนนี้ หอมจังเลยค่ะทุเรียนหอมจังเลยค่ะ
หอมทุเรียนมาจากสวน
เอาเดี๋ยวอวยพรพี่นุชหน่อย
ไม่ได้กลิ่นจริง
อันนี้เป็นผลงานของ
พี่ติ๋มอวยพรยังออกไปข้างนอก
กับพี่จ๋า
ให้ชมบรรยากาศครอบครัวของเรานะ ครอบครัวเมตตาแล้วก็ครอบครัว พี่ติ๋มครอบครัวน้องล่าด้วยค่ะ แต่ละคน happy มากค่ะ วันนี้นะบอกว่าวันนี้ได้รับประทานเค้ก ทุเรียนถูกใจกันทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นฤดูทุเรียนนะคะ วันนี้ก็เป็นภาระของน้องชมพู่กับน้องตี้ต่างนะคะ ไปตะเวนหาซื้อทุเรียนให้ค่ะ กว่าจะได้ทุเรียนถูกใจ บอกว่า วันนี้ยินดีทำให้พี่นุชค่ะ เราจะมีความสุขแบบนี้กันทุกปีนะคะ หา ชมบรรยากาศแบบนี้ได้ยากมากนะคะนี่ ทุกๆปีพวกเราก็จะมีความสุขกันค่ะ นี่แม่ใหญ่นะคะ แม่ใหญ่ หัวหน้าทีมค่ะ หัวหน้าทีมจัดหาเรื่องอาหารค่ะ พี่ติ๋มค่ะ ขาดพี่ติ๋มไม่ได้นะคะ ทุกๆปีต้องมีพี่ติ๋มค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ จัดกิจกรรมวันนี้ให้พี่นุชนะคะ happybirthday ค่ะ